แต่แล้วไม่ใจ เธอไม่รักเธอไม่เธอไหน ไม่ได้ถึงตาตัว อยากจะขอเธอได้โปรดฉันรักเธอแล้วเธอก็มีสิ่งใด ไม่ยอมแพ้จริงๆนะ ไม่เคยชีวิตใจง่ายๆคุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที Love love I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอเข้ามา Right now ไม่มีวันที่เปิดให้ดู มีแค่เธออยู่ และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ต้องเป็นทำลายรักอยู่ ก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจละลายลอยอยู่ที่ใครที่พักพิง เธอให้ฉันมองไปไหนก็หาเธอ เธอที่เธอรักกันมากี่ เกินมือ แล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ต้องโทษดาวและต้องโทษสายลม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ Love love I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอรักกัน Right now ไม่มีวันที่เปิดให้ดู มีแค่เธออยู่ และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ต้องเป็นทำลายรักอยู่ ก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจละลอยลอยอยู่ที่ใครที่พักพิง เธอให้ฉันมองไปไหนก็แค่เธอ I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอรักกัน Right now ไม่มีวันที่เปิดให้ดู มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกลงทำไม love you ด้วยคำสำคัญความจริง ใจมันลอยลอยอยู่จุดไหนที่รักดี จะให้ฉันรู้ได้ไหมแค่เธอ แล้วเธอจะรักฉันได้หรือเปล่า
เย่โอ้
สวัสดีครับทุกคน อันนี้เราทำอะไรต่อเหรอ
ไม่มีพิธีกรใช่ไหม
ตอนต่อไป
อ่างั้นเอาน้อยออกใครจะเป็นพิธีกร
โอ้ยออก โอ้ยออก โอ้ยออกไม่ได้สักที
อ่ะ
อ่า
และตอนนี้นะครับก็เป็นรอบของเราทั้งสี่คนนะครับเดบิวต์
ครับ
OffGun ก่อนอื่นเลยสอบถามความรู้สึกทั้ง 4 คนก่อนว่า
ครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มางาน Viu
ดีใจมากๆครับผม Viu Screen Dates นะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็คนที่มาในวันนี้น่ารักมากเลยครับ ให้กำลังใจ พวกเราทุกคนแบบล้นเหลือ
ครับ
ครับ
ดีใจและตื่นเต้นมากครับ
เอาแค่นี้เลย
จบแล้วเหรอจบแล้วความรู้สึกสั้นมาก ก่อนอื่นพอรู้ว่าโอนะออกได้เป็นพิธีกรรู้สึกตื่นเต้นมากกลัวพูดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าทำได้ดี
ทำได้ดี
เก่งมากเก่งมาก
ทำได้ดี ครับก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับวันนี้ มีใครมาจากประเทศอะไรบ้างไหมครับ ประเทศไทยของเราครับ
ครับขอโทษทีนะ
China
ไชน่า ฟิลิปปินส์
ว้าว
ไทยแลนด์
ไม่ เอาเป็นว่าจะมาจากที่ไหนนะพวกเราทั้งสี่คนก็ดีใจที่มาเจอทุกคนนะครับก็ขอบคุณที่มอบพลังบวกและให้ความรักให้พวกเรานะครับ
ครับ
ใช่
งั้นผมสรุปเลยว่าวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาวันนี้นะครับก็ขอบคุณทาง VIU ด้วยนะครับ
ครับ
Viu นั่นเองนะครับ ที่มี Screen Dates ให้เรา
ครับ อุ้ยต่อไปเป็นใครนะ
เขาบอกว่าคนที่วิ่งจะได้รวย
เอาเหรอ
ไม่ใช่ จะได้
เขาบอกว่าจะได้รวยๆเฮงๆ
จริงด้วย
โอเค
วิ่งจนลิงเคิลขึ้นหมดแล้ว
แต่ว่าเอาเงินที่ได้ไปทำ wrinkle
เออขอบคุณมาก
โอเคครับก็พวกเรา
อ่ะแล้ว
คู่ต่อไปเป็นใครครับ
ดีใจกับน้อง
เขาไม่ได้มาเป็นคู่จ้ะ
มาเป็นวง
มาเป็นสี่จ้ะ
อุ้ย
สี่ต่อไปอ่ะ
สี่นี่ตัวอะไร A B C D
ๆสี่ตั้งแต่พวกเราจะมีใครอีกเหรอ
โอ้ย
มี
ขออนุญาตวิ่งไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
และเด็ดมากด้วย ครับ